สวัสดีค่ะ วันนี้พามาตอนกิ่งตอนไผ่ตงลืมแล้งกันนะคะ
ไหนกิ่งแบบไหนกิ่ง
แบบนี้ค่ะนี่อันนี้
เราตอนกันกิ่งอย่างนี้เลยนะ
แบบนี้เลยค่ะ รากนี่กำลังมาตอนจนจะ
อ้าวไม่มีรากตอนได้ไหม
มันจะแบบว่า ได้ค่ะ
เออแล้วแล้วทำไมต้องไปเน้นตรงที่ราก
<laughs> ไม่คือหมายถึงว่า มันมีรากมันก็จะมันมันจะเต็มตุ้มเร็วอ่า
อ่าก็ถึงถามไงว่า อ่าไม่มีรากก็ตอนได้ใช่ไหมสรุปคือไม่มีรากก็ตอนได้นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่มีรากก็ตอนได้ค่ะดูขนาดที่กิ่งค่ะ
โอเคมา ไหนไหนตุ้ม
ตุ้ม
ตุ้มเชือกฟาง
เชือกฟางน้ำยาแล้วก็กรรไกรค่ะ
น้ำยาอะไรน้ำยาล้างจาน
น้ำยาเร่งรากผสมน้ำ น้ำหนองน้ำอะไรนะคะ อย่าใช้น้ำบาดาลนะคะค่ะเอามาผสม
โอเคโอเค อ่ะอ่ะเริ่มเริ่ม
ค่ะอันดับแรกเราก็กรีดตุ้มนะคะ
อ่ะแค่นั้น
นี่อย่ากรีดให้มันสุดนะคะ
อืมเอาอะไรกรีดก็ได้เนาะเอามือเอามีดเอาอะไรที่เตรียมมา
กรรไกรหรือมีอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันสามารถแล้วเราก็แหวกปึ๊บนี่ค่ะ แบบนี้นิดนึงนะคะ
อืม อย่าให้ขอบพลาสติกนี้ครับ
อ่าแล้วก็อย่าให้ขอบพลาสติกนี้เวลาเราห่ออย่าให้มันพับลงแบบนี้นะคะ ให้มันประมาณเปิดเปิดไว้แบบนี้เราเนี่ย
อ่าอ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs> แล้วก็นี่ค่ะ ใส่น้ำยาใส่ให้มันแบบเยอะๆเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงมันนะคะ นี่มันจะช่วยกระตุ้น
ใส่เต็มตุ้มนะเออ
ใช่ค่ะ มันจะกระตุ้น นี่ค่ะแล้วนี่ค่ะ
มามาห่อกันอันนี้มีรากอันนี้ก็จะดีหน่อย
มา นี่ ใช่ค่ะ
มันถือว่ามีคะแนนนำ
ถูกค่ะอ่ะเดี๋ยวนะคะ ปึ๊บ
มีคะแนนนำเพราะว่ามีอ่ามีมีรากอากาศ
มีรากเป็นพุน อ่าใช่ค่ะ
เขาเรียกรากอากาศนั้นเพื่อนนี้
ใช่เนี่ยค่ะ แบบนี้เห็นไหม
ซึ่งไม่มีรากอากาศก็
สามารถตอนได้ค่ะ ก็ดูที่ขนาดกิ่งว่ามันพร้อมหรือยังนะคะอ่า
อ่าโอเค
แล้วก็นี่ค่ะ
พร้อมไม่พร้อมก็ดูยังไง
อ่าพร้อมไม่พร้อมดูยังไงค่ะอืม
ของเราไงสองข้อขึ้นไปเราตอนเลย
ใช่ค่ะสองข้อไปตอนเลยเนี่ย
<laughs>
ยาวอีกนิดนึงนี่ค่ะแบบเนี้ยแบบนี้แบบนี้
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดู
ลักษณะแบบนี้คือตอนได้แต่แต่เราจะไม่ตอนสองอันนี้นะคะ
อ่า แต่เราจะตอนกิ่งที่
เราจะตอนต่ำลงมา
กิ่งที่สามลงไป
ใช่ค่ะ เราจะไว้สองอันนี้เพื่อให้
อ่าสองอันบนเราไว้ให้เป็นให้เป็นใบเลี้ยง
ให้มีใบ เลี้ยงลำเลี้ยงกอ
เท่านี้เราก็ตอน
ใช่ค่ะ ที่จริงตอนตอนได้เลยนะคะแต่มันยาวแล้วใช่เราตอนไม่ทันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเราพามาดูวิธีห่อ
เออแต่อันนี้มันยาวเพราะเราตอนไม่ทัน <laughs> โอเคเอายาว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  <laughs> โอเค
<laughs> อะไรคะ นี่ค่ะ นี่เลยอึ๊บ
ห่อเข้าไป
ห่อ
ห่อเข้าไปให้ตรงโดนรากใช่ไหม
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ เน้นเน้นเข้าไปเพราะว่ามันมีรากมาให้เราแล้วอะค่ะ แล้วก็วิธีมัดเชือกนะคะ เนี่ยค่ะ พยายามอย่ามัดให้มันติดตรงนี้ เพราะเวลาเราเลื่อยอ่ะ
อืม
มันจะทำให้เชือกขาดเดี๋ยวเราก็ต้องมาเสียมัดเอเสียเวลามามาผูกมาผูกเชือกใหม่เวลาเราจะส่งค่ะ
อืม มาแกะ อ่าใช่
นี่มันก็จะประมาณนี้ ก็จะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะ
ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เพราะว่าเก่งกับกล้อง
ค่ะ เก่งกับกล้อง <laughs> อุ้ยเห็นไหม
ถ้าทำเฉยๆนะเก่งมากใช่ไหม
เห็นไหม
เพราะทำเป็นประจำ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ ปกติตอนตอนตลอดนะ แต่ว่าอยู่หลังกล้องไง
อ่า
พอมาอยู่ข้างหน้ามันจะ
หน้ากล้องแล้วตอนไม่เป็นเลย
สั่นนิดนึง <laughs> ให้อภัยนะ ค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยรอ
วิธีการตอนกิ่งตอนไผ่ตรงลืมแล้งของเรา
รอรอกี่วัน
หน้าฝนก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อสองสองสัปดาห์ประมาณนี้นะคะ
สับ อืม
ถ้าฝนนะคะ แต่ถ้าหน้าแล้งก็
เดือน
จะประมาณเดือนนะคะ เพราะว่ารอความชุ่มชื้นอยู่ที่ความชุ่มชื้นค่ะ
อ่า อ่าโอเคเนาะ
ค่ะ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ